สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อาถรรพ์แรง สาวส่งคืนวัตถุโบราณขโมยไปจากเมืองปอมเปอี ทรมานคำสาป สิบห้า ปี นักท่องเที่ยวหญิงชาวแคนาดา ยอมส่งคืนชิ้นส่วนวัตถุโบราณ หลังขโมยไปจากเมืองปอมเปอี เจอโชคร้าย ทรมานคำสาปมานาน สิบห้า ปี ขอโปรดยกโทษให้ด้วยสำนักข่าว ซีเอ็นเอ็น รายงานว่า หญิงรายหนึ่งระบุชื่อว่า นิโคล จากประเทศแคนาดา ได้ส่งคืนวัตถุโบราณ ได้แก่ กระเบื้องโมเสกสีขาวสองชิ้น ชิ้นส่วนโถแจกันสองชิ้น และเศษผนังเซรามิกหนึ่งชิ้น มาให้ที่อุทยานโบราณคดีปอมเปอี ในประเทศอิตาลี พร้อมกับจดหมายอธิบายสาเหตุ นิโคลระบุในจดหมายว่า เธอได้ขโมยชิ้นส่วนดังกล่าวไปจากเมืองปอมเปอี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนั้นเธอทั้งเด็กและโง่เขลา คิดเพียงแค่อยากจะเก็บชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่ไม่สามารถซื้อได้ แต่หลังจากที่เธอกลับไปแคนาดา เธอก็ประสบแต่เคราะห์ร้าย มีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเธอ นิโคลกล่าวว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งเต้านมสองครั้ง ส่งผลให้ต้องผ่าตัดมะเร็งเต้านมซ้ำสองครั้ง อีกทั้งครอบครัวของเธอก็ประสบปัญหาทางการเงิน มีสภาพย่ำแย่เช่นเดียวกัน เหตุดังกล่าวทำให้นิโคลเชื่อว่าเป็นเพราะวัตถุโบราณที่นำความโชคร้ายมาสู่เธอและครอบครัว มันน่าจะมีพลังงานลบอยู่ในสิ่งของนั้นที่เธอนำกลับไป เพราะมันเป็นสิ่งของในช่วงเหตุการณ์สูญเสียที่มีผู้คนเสียชีวิตอย่างสยดสยองสำหรับเมืองปอมเปอี อดีตกาลเมื่อราวๆ สองพัน ปีก่อน เคยเป็นมหานครแห่งความรุ่งเรืองในยุคโบราณ แต่กลับต้องสูญสลายลงในชั่วพริบตา ภายหลังจากเกิดมหันตภัยธรรมชาติ ภูเขาไฟวิสุเวียสที่อยู่ใกล้ๆ เกิดการระเบิดรุนแรง เหลือทิ้งไว้เพียงซากอารยธรรม กลายเป็นตำนานโศกนาฏกรรมแห่งเมืองภูเขาไฟ และเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญของโลก ทั้งนี้นิโคลยังได้เปิดเผยว่าชิ้นส่วนวัตถุที่เธอเก็บไปนั้นยังมีส่วนที่เธอเอาไปให้เพื่อน ซึ่งเธอได้บอกว่าจะนำมันมาคืน แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนของเธอจะส่งคืนด้วยหรือไม่ เราเป็นคนดีและฉันไม่ต้องการส่งต่อคำสาปนี้ให้กับครอบครัว ลูกๆหรือตัวเองอีกต่อไป โปรดยกโทษให้กับการกระทำอันประมาทของฉันเมื่อหลายปีก่อน นิโคลกล่าว ตามข้อมูลจากโฆษกหญิงของอุทยาน เผยว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ มีนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งร้อย กว่าราย ได้ส่งคืนวัตถุโบราณชิ้นเล็กๆ เช่น กระเบื้องโมเสกและปูนปลาสเตอร์ ที่พวกเขาขโมยไประหว่างการเยี่ยมชมเมืองปอมเปอี ซึ่งส่วนใหญ่มาพร้อมกับจดหมายที่ระบุในลักษณะเดียวกันว่าได้เผชิญกับโชคร้าย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ